สวัสดีครับ ผมศักดาชาวนาพารวย วันนี้พามาดูแปลงนาของผมนะครับ อ่าที่ได้ใช้เทนเดอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ได้ย่อยสลาย ตอซังฟางข้าว วัชพืชข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ ในนาข้าวของผมนะครับ ที่ได้ ทำไว้และย่อยไว้นะครับ หลังจาก ที่ได้ย่อยไว้แล้ว ตอนนี้หว่านข้าวไปแล้ว ข้าวได้ สิบสี่ วัน จะ ให้มาดูกันนะครับว่าตัวเทนเดอร์ทำให้ข้าว เราเขียวนะครับ มาดูกันครับ ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ มาดูนะครับว่าเขียวได้ยังไง นี่นะครับ มาดูข้าวนะครับ อ่า ข้าวผมนะครับ สิบสี่ วันนะครับ ตัวเทนเดอร์นะครับ ที่ทำให้เขียวนะครับ คือเป็นตัวสาร สกัดอินทรีย์ชนิดเข้มข้นนะครับ ประกอบไปด้วยโคเอนไซม์ ไฮดรอกไซด์ นะครับ แล้วก็ มีตัวฮิวมิกนะครับ ที่ทำให้ดินดีนะครับ ดินร่วน นะครับ ตัวไฮดรอกไซด์ นะครับ จะไปย่อยสลาย วัชพืชนะครับ แล้วก็ตอซังฟางข้าว ข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะทำให้ดินดี ยับ กำจัดเชื้อรานะครับ อยู่ในดินของเรานะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ข้าวของผมนะครับ ได้สิบสี่วันแล้วนะครับ อ่า ในนาข้าวของผมนะครับ สังเกตดูว่าเขียวนะครับ ก็ ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ดู ทำให้ดินดีนะครับ แล้วก็ข้าวเขียวแตกกอ นะครับ วันนี้ ผมประทับใจมากนะครับ ตัวเทนเดอร์นะครับ ข้าวผมแตกกอ สิบสี่ วันเองนะครับ เขียวมากเลย สุดยอดจริงๆครับ เทนเดอร์นะครับ ฝากไว้นะครับ เทนเดอร์ สุดยอดนะครับ สารสกัด